แม่นเขียดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ เผิ้งพี่น้อง เผิ้งโกน เผิ้งโกน เบิ่ง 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 โอ้โห เห็นบ่ ครับพี่น้องครับ พบกับบ่าวมหาพาลุยครับ มื้อนี้สิพามาก้านเขียดน้อยครับ เห็นฮอดหม่องแล้วครับ ไป ว่าแล้วก็ลุย นี่ครับพี่น้อง ฮอดแล้วนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ เต้นจุบจับจุบจับเลย โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห เขียดน้อยหลายครับ วันนี้เขียดน้อยหลาย พุ้นน่ะ นี่ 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 หมกพี่น้อง หมก หมก นี่ ได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่ง แต่ว่าหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ได้ยินเสียงบ่ครับ จุบจับ จุบจับ จุบจับเลย พุ้นน่ะ โอ้ เขียดหยังอันนี้ คือตัวใหญ่แต่พี่น้อง เขียดหยัง เห็นบ่ เห็นบ่ ป๊าด เขียดแม่หนาวพี่น้อง เขียดแม่หนาว นี่ อยู่ นะพี่น้อง จุบจับ จุบจับ จุบจับเลย โอ้ เห็นบ่ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ นี่ เอ้า แม่นหยังละแล่นข้ามครับ หาหมก หาหมกครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เต้นจุบจับ จุบจับเลยพุ้น เห็นบ่ครับ เห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สองตัวพี่น้อง สอง เห็นบ่พุ้นน่ะ นี่ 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 นี่ตัวหนึ่ง เอาพี่น้อง จับเขียดกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก้านเขียดมา มาพ้อเผิ้งพี่น้อง เผิ้งโกน เผิ้งโกน เบิ่ง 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 โอ้โห เห็นบ่ นี่ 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 โอ้ย หางใหญ่เลยเด้นี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ อยู่ทางในพุ้น ใช่ล่ะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวหนึ่ง โอ้ย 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 นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ก็ตัวหนึ่ง นี่ก็ได้ โอ้ หลายอยู่เด้อครับ หลายอยู่เด้อ นี่ก็ตัวหนึ่งนี่ ไปไปแล้ว ไปไปแล้ว อันนี้บ่แม่นขี้ไก่ อันนี้บ่แม่นเขียดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ นี่ อันนี้ขี้คังแคเด้อครับเด้อ อันนี้บ่แม่นเขียด ถ้าเขียดก็ประเภทกินบ่ได้ครับ มันเหม็นเหนียว อันนี้ยางหลายๆ แล้วพี่น้องมาหม่องนี้ ไล่ขึ้นหิน ไล่ขึ้นหิน นี่ โอ้ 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 ความ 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 ไล่ขึ้นหิน ไล่ขึ้นหิน เต้นขึ้นมาหม่องมันแปนพี่น้อง นี่แหละครับ ไล่มันโดดมันเป็นแปนนี่แหละ เห็นบ่พี่น้อง เขียดจุบจับจุบจับจุบจับ
เฮาบ่ได้ เป็นของเสือ
หลังจากเลาะเมื่อยแล้วนี่ ได้เขียดครึ่งขวด นี่ครับ คิดว่าพอแกงแล้วเลยเซาครับนี่ นะ ได้แกงแล้วครับ นี่เลย ทางการก็มองหาหน่อไม้ อยู่นำกันเบิด หาหน่อไม้ หาเขียดครับ